ก็สีม่วงนะครับผมสีม่วง
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
สีม่วงนะครับ ไปแล้วนะสีม่วง
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off
ม่วนนำม่วงนะ
I don't really understand. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold.
ก็ชุดสีม่วงออกชมพูนะสวยงามมากเลยมาแล้วสีม่วงนะครับอุ้ยนะครับผมม่วงอ่ะเพื่อความรวดเร็วเดินเข้าหาเลยนะครับผม
Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane
เชียร์นะครับผม
Better days on the playground.
มาสวยเลยฮะระวังเหยียบกระโปรงนะจ๊ะอ่ามาในชุดสีม่วงสวยงามมากเลยนะอ่าดีไซน์ชุดได้สวยงามมากเลยกึ่งอ่าแนวเกมนะ adventure อะไรประมาณนั้นนะผสมกับอ่าโบราณผสมกับจักรจักรวงศ์ๆนะประมาณนั้นนะอ่าแต่ละชุดนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวสปอร์ตนะครับผมนักกีฬานี่เองนักกีฬาแต่ละแต่ละชุดนะกีฬานักกีฬาทำไมตัวเล็กจังลูกกินนมเยอะๆนะขาดกินนมว่าน้องบอกตัวเล็กมากเลยสปอนเซอร์แต่ละสีนะก็จะมีห้างร้านเอกชนนะให้การสนับสนุนน้องๆเลยได้มีโอกาสได้เล่นกีฬานะครับห่างไกลยาเสพติดนั่นเอง Festival and Trading Channel นะครับผม โอ้โห มาจากเต่างอยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห จังหวะโจ๊ะโจ๊ะหน่อยนะ โจ๊ะโจ๊ะหน่อยนะ น่าจะเอาจังหวะไวๆหน่อยเนาะน้องๆจะได้เต้นไปด้วยเนาะ อ่า น้องๆบอกว่าจังหวะไม่ทันใจเลยนะ เอาจังหวะโจ๊ะโจ๊ะหน่อย คุณฟูลี่นะ อ่า โอ้โห เดินเข้าหาเลยนะ เนี่ย มีเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร รถเข็นหมอลำ เนาะ เราดูขบวนต่อไปนะ ท่านอะไรวิทยานะครับผม สีเหลืองนะครับผม รอขบวนอยู่นะครับผมเดินแล้วนะ สีเหลือง อ่านนี่ละ อะไร เดียเดลอส อะไร ตูดอะไรโอ้ยอ่านยากมากเลย อ่านให้อ่านให้ฟังหน่อยเนาะ อ่านว่าอะไรกัน ไม่รู้ <laughs> น้องบอกยังไม่รู้ <laughs> พี่คนถ่ายยังอ่านไม่ออกเลย <laughs> มันเป็นภาษาคล้ายๆเหมือนภาษา อะไรเอ่ย ทางทางนี่ <laughs> ทางทางลาตินอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็เลยอ่านไม่ค่อย เข้าใจนะครับผม เป็นภาษาออกไปทาง บราซิเลียนอะไรประมาณนั้น <laughs> ชุดสีเหลืองนะครับผมดรัมเมเยอร์ มาในชุดเหลืองสวยงามมากเลย แจ่มจรัสเลยนะครับสีเหลืองกระทบเข้ากับแสงอาทิตย์เนี่ยโอ้ยสวยงามมากเลย นะ น้องเขาบอกว่ารอนานแล้วเดี๋ยวจะไหม้เกรียมแล้วนะ เลยรีบเดินนะ อ่าดรัมเมเยอร์ชายนะครับผม ทั้งสวยทั้งหล่อเลยทีเดียวนะครับผม อ่าดรัมเมเยอร์นะครับ ชุดเหลืองนะครับผม โอ้ ทำลักษณะเหมือนจับจะชักดาบเลยนะครับ อืมนะ ส่วนมากก็จะแอนอกนะประมาณนั้น แต่มาสีเหลืองนี้ จังจับจังหวะชักดาบเลยนะ อ่า เดี๋ยวใส่ในช่วง ช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะแวะไปดูเด็กๆเขาเล่นกีฬากันนะดูความคึกคักของน้องๆเขาเล่นกีฬากัน น่าจะสนุกนะ ในกีฬาสีของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนั่นเองครับผม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดสกลนครนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียน ของจังหวัดเลยทีเดียว เอาบอกหลบไปไม่หลบโดนตีหัวนะ <laughs> อ่า เชียร์ลีดเดอร์นะครับผม อืม อ่า อ่าน่าจะปิดท้ายขบวนแล้วนะ ปิดท้ายขบวนแล้วนะ สีเหลืองนี่ปิดปิดท้ายขบวนเลย อ่าทำไมถอดรองเท้าออกเดินไม่ไหวเหรอ น่าจะเจ็บเท้านะครับผม โอ้โหน่าสงสารอย่างน่าจะเอารองเท้าแตะมาเสริมให้น้องก็ใส่ด้วยเนาะ อ่าไม่ร้อนเท้าโชคดีเนาะในช่วงเช้าเช้าแดดยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ถ้าแดดร้อนมากกว่านี้น้องใส่ต้องวิ่งแน่นอนเลย กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของนักกีฬานะ อ่า ปิดท้ายแล้วนะปิดท้ายขบวนแล้วนะ น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ food นะอยู่กับอาหารและเครื่องดื่มนะ ของจังหวัดสกลนครนะ อ่า แกงหวายน้ำหมักเมาข้าวเมาหมูยอ เนื้อโคขุนว้าวแซ่บอีหลีตัวสปอนเซอร์นะครับผม ทางร้านเอกชนที่ให้การสนับสนุน น้องๆได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาสีนะครับผม อ่า สนุกสนานนะห่างไกลยาเสพติดนะ อ่า ก็จะเป็นห้างร้านต่างๆนะครับส่วนมาก ห้างร้านเอกชนนะครับผม สถาบันต่างๆนะที่อยู่ในสกลนครนะครับให้การสนับสนุน ตามป้ายเลยเนาะ นี่ก็ปิดท้ายขบวนแล้วนะ ปิดท้ายขบวนก็น่าจะเป็นมาในชุดคอสเพลย์นั่นเองนะ คอสเพลย์นะจะเป็นชุดอะไรต่างๆนานานะ โอ้ สวยงามมากเลยน้องๆ คอสเพลย์นะก็จะเป็นอ่าตัวละครที่อยู่ในเกมเนาะเออมันก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในเกม เกมทางโซเชียลอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะทางคอมพิวเตอร์จะมีตัวละครเหล่านี้นะอยู่ใน เป็นหลายตัวตัวผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนะโอ้โหน้องมีไฟโอ้โหมีหน้ากากเทวดาด้วยโอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยตัวไดโนเสาร์เหรอ
ไก่ครับ
<laughs> อ่ะน้องบอกว่าปิดท้ายแล้วนะ มีไอตัวอะไรนี่อ่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามเนี่ยอ่ะน้องก็แต่งตัวได้น่ารักมากเลยนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับไลฟ์นี้เอ้ยสำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย